นะนี่แหละผมถึงยกตัวอย่างให้เบิ่งว่าทำไมเราถึงจะไปซีเรียสว่าโอ้ยแม่งเอ้ยคนเบิ่งหน่อยเอ้ยเอ้ยเบิ่งคนเบิ่งหลาย ถ้างานปิดวิกอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสมรภูมิในการปิดวิก นี่หลี เปลี่ยนได้เปลี่ยน
พี่หนุ่มจะไปเอาของไปเก็บแล้วบอก
เมื่อคืนนะครับพี่น้อง
ว้าเกิดกินเลย
เมื่อคืนนี่ดนตรีที่มานั่น ทีมของอะไรนะนัตเตียซองดูฮีเนาะ แต่ดนตรีที่ประจำของเราอ่ะมันก็มีอีกทีมนึงอยู่ คือทีมใหม่ คือตอนเนี้ย น้ำจริงอ่ะเฮาบ่ได้แบบประจำคัก ตามที่ตอนนี้เราไม่ได้มีใครประจำเนี่ย อันนี้ขอบอกให้ FC บางคนที่อาจจะแอบคิดว่า คือว่าจะของคักแท้ คือว่าจะของโน่นนี่นั่นแท้นะ ผมบอกแทนเลยหมองนี่แหละ ผมบอกแทนเลยว่า ผู้ข่อยบ่ได้ซีเรียสได้ว่า คนเบิ่งหน่อย อันนั้นนี่มันบ่ได้ผู้ข่อยบ่ได้ว่าผู้ข่อยคักดิ แต่ละพื้นที่มันจะไปดูแบบเต็มทุกคนเลยมันไม่มีหรอก แล้วจะประสบความสำเร็จไหมถึงว่าล้นที่ล้นแดนทุกหม่องมันก็ไม่มีหรอก พี่หลี พี่เนี่ย ผมเห็นเมื่อคืนผมกับเบิ้งผมไล่ TikTok เลยเรียนเนี่ยนะ แล้ว TikTok กับโจมไปว่า คนดูแค่นี้โน่นนี่นั่นกับโน่นเนี่ย อะไรก็ตาม ถ้าด้วยสปิริตอีเลีย คนน้อยก็ต้องเล่นแหละ มันได้ไปแล้วอ่ะ เล่นได้บ่ได้เล่น คนบางคนเรียกตะเพิ่น มันก็จะรู้นะครับปัจจุบันเนี่ย ตอนเรื่อง ตอนนั้น ตอนอยู่กับพี่ใหม่เนาะ ต้องเข้าแต่ละสถานที่แมน เพราะอันหัวเห็นจังสีได้นาตี พอแบบว่าโอเคสมมุติว่ามองหนีเข้าไปแล้วมันแปลกเนาะ รอบหน้า เราไปแต่ เราจะไปทีหลังทีนี้ เขาสิเป็นแบบนั้นเด้ เราจะไปทีหลังเราจะไม่ไปหัวน้ำเขาเอิญ สายยัว <laughs> หัวน้ำเนี่ยหมายถึงว่าออกพรรษาลาพระเจ้านั่นคือออกนั่นเขาเอิ้นหัวน้ำ ปลายทางหรือว่าต้นกลางทางนั่นคือปีใหม่ ฤดูย้อนย้อนแล้วนั่นก็คือ เมษากับพฤษภานั่นคือสิปิดแล้วเด้ เหลือนิดเดียวก็ปิดแล้วเมื่อก่อนในวงหมอลำแต่ละวงพี่น้อง ไม่มีใครปิดมิถุนานะ เต็มที่ก็คือพฤษภา
อืม
แต่แสบเนาะพี่หนุ่มมาเด้อจ้ามาเด้อน้องขวัญ อันนี้พูดให้ฟังเลยว่า เมื่อก่อนนี่ วงหมอลำนี่ บ่เกินกลางเดือนพฤษภาดอกปิดแล้ว แต่ทุกมือนี่ที่ล่ะ ซ้ำบ่ปิด
สูมันสิเสด็จบ่ได้
ซุมือนี่ซ้ำบ่ปิด
ก็ไปมือสองมือแล้วเนาะ สวัสดีครับผม
มึงสั่งไป
สร้างแล้วมันหมดแล้ว
อะไรครับเบนถุงปุ๋ย
ซัวมันสิเสด็จลงมาได้มันโทรหาแต่10:30
ใครเอาคนรอต้องเข้าใจคนรอ
เบิ่งเวลานี่ไหม เขาปลุกได้10 โมงตัวมาตื่น
นี่กูนี่โทร10:30
ไปสองคนมันเนี่ย เอาไม่แซมเดี๋ยวไปหรอเปล่า
บินแล้ว
โอ้ไปพ่อแม่ไอ้บอส พี่เดียวล่ะ
เดี๋ยวลา
อ๋อทางไปเที่ยวเปล่า
ไป แมน
ไปเที่ยวกับเพื่อนชายเปล่า
แล้วไปงานแต่งแล้วก็ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไปเวียดนามต่อ
เนาะ ที่แน่ๆชอบฝีมือมิกเสียง
ไม่ใช่ผู้ใหญ่พ่อไหม
พี่หนุ่มขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน
หน้านี้เขาเป็นช่วงเขาเก็บเกี่ยว มุเจ้าเสือบอมีอีกอำเภอหนึ่งก็คือพอแล้ว อำเภอบ้านบักเบนเนี่ย ไม่ให้ดังๆไปปิดวิกพี่น้องเอ้ยขี่แตก ผมมีคนเบิ่ง แปลกบ่ล่ะอำเภอเสนาภูมินี่บ้านของเบนเนี่ย
ต้องมีประกันบ่
แมน
มันบ่มีคน
เชื่อไหมเห็นไหม
มันเอาลงน้ำมือบ้าน
คุณ ไอ้ถึงบอกอย่างนี้ว่าต่อให้คุณดังแค่ไหนบางพื้นที่เขาก็ไม่ดูคอนเสิร์ต บางคนว่าโอ้คือบ่มีคนเอ้ยมีคือคนขึ้นหน่อยแค่มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมดา มู่ข่อยบ่ได้เคยว่าแต่มู่ข่อยอุ้ยงานแตกวิกทุกมือนู่นนี่นะยังไม่ได้ว่านะมีแต่คนเชื่อบอกไปอีกนั่นนะ
บ่ทำงานเฮาเต็มทุกมือปานนั้นเฮาบ่ได้เห็นคนจ้างหรอกเนาะ
พ่อแม่นหมายถึงว่าเพิ่นว่าคือว่าปิดวิกแตกทุกหม่องเพิ่นว่าจังซี่
เฮา
มันไม่ได้เคยพูดว่าแตกทุกที่บางที่มันก็คงมีแหละ ผู้อื่นนั่นเว้าแม่นแต่หมู่ข่อยบ่ได้เว้าเอง
โทรหาไอ้แซม
ไปแล้วบ่เนี่ย
กระเป๋าบอดที่ใส่เลย
หืม ใช่ล่ะไปหาเด้อ
เมื่อไหร่เขาเอาไปเลย
เรื่องของเราเด้อ
เดี๋ยวไปถาม ด้วยใจหวังว่าผู้แล ฮะ
วันนี้มีงานที่ไหนพี่หนุ่ม ผู้จัดการ หน้าลงพื้นที่อ่ะ ไม่มีการโปรโมทอะไรเลยค่ะ อันนี้สำคัญ สื่อโฆษณา สื่อโฆษณามีผลจริงอันนี้ไม่เถียง อาการสแตนเป็นไงเนี่ย น้องไข้แน่ขึ้นเหรอครับนั่นบ่น้องนาตี้ได้ยินว่าน้องไข้แน่ขึ้นเหรอครับ
แต่ว่าน่าจะใช่
ถ้าอยู่ได้หมออยู่น้ำหมอเราไม่มีปัญหาหรอกครับพี่น้อง <coughs> ที่แรกเป็นห่วงอยู่ นอนจังหมื่นในวันสามสองหมื่นหรอวะ
2 วัน
2 วันแล้ว
มี
ให้เพิ่นอยู่น้ำหมอหนักวันพี่น้อง ปลอดภัย น่าจะเป็นคุณแม่มาเฝ้า ไปเบิ่งมา ได้ลุกไป เวียดลูกชิ้นกิน <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาบอก มาครับพี่น้อง แซ่บๆเดียว ก๋วยเตี๋ยวมาม่าร้านพ่อแม่เนี่ย ที่นงนภัสบอกว่าวงไหนก็เหมือนกันล่ะ แม่น จริง ไม่ได้ต่างกันดอก ผู้งานวงหลายๆมันมือมีคนเมืองกับมี เรื่องปกติเองวะ ที่เหลือ ก็บ้านนี้เขาว่างเข้าไป สร้างระบบ
ว่าไป
ใจ
สวัสดีพี่ตาลนะครับ พี่ลำทิพย์ โพสเมื่อคืน อันนั้นรอถาม นะครับ เมื่อคืนหนาว
จ้า
เมื่อคืนนะครับ
ไม่ลืมว่า
ที่บอสโพสต์คอยหาฟังเราสิเบาเรื่องอย่าง
กระดาษเอาเสียง ตัวไหนก็ไม่หรอก
คอยหาถามบอสเบิ่งว่า บอสแกโพสต์อีหยังแบบใดก็ค่อยถามเพิ่นเด้อ ส่วนผมก็ว่า
ด้วย
ส่วนผม คนละเรื่อง
ว่าไม่เช็ดเลย
เนี่ย
ของผมนี่ว่าส่วนของผม
ครับผม
มันคนละเรื่องกัน พี่เหลือ
ชอบยางไหนครับผม
มันคนละเรื่องกันนะ ถ้าของบอลคนละเรื่องกับผมเนี่ย
อ๋อผมเดี๋ยวผมฟังไม่ ร่วน
เตรียมมาพี่นัตตี้เลย
ก็บอกไว้ตอนนั้นเด็กผมก็ไม่รู้
ไปกรุงเทพเหรอคะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
รู้แล้วค่ะ ไปกินข้าว
ไปกรุงเทพเหรอ
ครับ
ไม่กี่โมง
เอาแล้วโกกีไปไหนเนี่ยกาบุรันอ๋อนุกะกับใครคะ
ก็ว่าจะออกก่อนเที่ยงอยู่แล้ว
กลับกับ น้องนี่แหละมิวมิวนั่นแหละ
นี่เพิ่งเสร็จ
อ๋อเอามิวมิวก็มาด้วยป่ะนี่
มา
<laughs> พี่หนุ่มกับบอสวิ
ไปกี่โมงอ่ะ
เวลากินอะไรเป็นแต่แสบ
ไปกี่โมงอ่ะพี่นัท
ตอนนี้เอาอะไรก่อนนี้แม่
แสบพี่ดีเลยเมื่อผมไม่ค่อยจะกินพี่ตีได้กินแบบแสบก็คือแสบหล่นนะ
ไม่เขาจะเอาอะไรจะได้ออกไปเลยไง
ตอนแคบหมู มันจะแสบแสบทุกตอนครับ แสบปะครับ
ยินสีนี่เลย
มึงมีงานที่ไหนนี่
นี่บอก
มึงงานที่ไหนน่ะ
อยู่ที่
ที่มาว่าสถานที่
บ่ได้นอนไอ้นั่นบ้านไอ้ตื่นโทรหาเพิ่น เลยตารางถ่ายก็อาบน้ำ
อันอยู่อุดรอ่ะอันนี้ใช่ไหมเลื่อนใช่ไหม
เดี๋ยวคนโทรมาหลังอีก
รู้แล้วเลื่อนแสดงว่า29
กัน
อันนี้รอสถานที่คืออะไร
ผมโทรหาไอ้นั่นประมาณ 10 โมงครึ่ง
มาไม่ได้สถานที่เหรอบอ
ต้องมาถึงต้องมา11 โมง
ดี
ยิน
นี่เอาไหมนี่
เอา เอาคือกัน
อ๋อ
อันนี้ล่ะ
จัดการ โปรโมชั่นแล้ว50กระปุก แลกฟรี1กระปุก
เกงดำเอาพ่อข้ากูดำ
ว้าว
ไม่ต้องถึง ใครที่มีกระปุกเพื่อนฟินแลนด์เด้อ
เอา เนี่ยอันนี้ส่ง
กระปุกขนาดกลางกับกระปุกใหญ่นะ
เสื้อดำอะไรนี่บอก
ประมาณ20กระปุกผมให้เลย1กระปุกจริงๆอันนี้พูดตรงนี้เลย ถ้าใครมีถึง20กระปุกนะผมให้เลย1กระปุกส่งมาให้ผมแล้วผมจะส่งกลับกระปุกไอ้แค่หมูไปให้1กระปุก
ดำเขาซื้อต่อบอก
นี่ ก็มาไม่ได้นะ
ไหน
ถ้าจะพี่ขอซื้อต่อเหรอ
ได้ยินเสียงพี่
กระเป๋าบอล
ไม่ได้ยินเสียงพี่หนุ่มเลย
กระเป๋าไป
ได้ยินเสียงนาตี้ กับบิน <laughs> เผ็ด อันเนี้ยบ่เผ็ดบ่แซ่บต้องเผ็ด
นี่บอก
สั่งมากินสองกระปุกแล้วจ้าผมเลิศขอบคุณครับ
อันเนี้ยไม่ อันเนี้ยไม่
จะได้ใส่งานบ่เนาะ
<laughs>
เออแล้ว
จะได้ใส่งานบ่เนาะสาวกทมน่ะ ทำไมเราพลาดกันเลยแม่เราไม่เคยได้เจอกันเลยการชวนแบบชวนกันมากเลย ไม่รู้ว่าน้องจะมาอยู่ไหมเหมือนน้องเคยอยู่ร้านที่มันแบบกาแฟจ๋าๆมากๆแล้วน้องมาเห็นร้านแล้วน้องมันก็ตกใจ
สนใจ จัดโปรอีกนะจ้า
ก็จะรอดูว่าน้องจะมาอยู่ไหมแต่ว่าเบื้องต้นก็คงจะมาแหละ
มือแรงด้วยน้อง
บ้าอาจจะโทรไปง้ออยู่
มือแรงด้วย
โทรไปล่ออยู่ แต่จะอาจจะให้แม่แซมโทรไปคุยช่วย
มีดราม่า ยังทรงบะจ่า
นี่ไปหลังรถ
ยังมีราคาส่งบ่โอ้มี ราคาส่งก็มีนะครับ ราคาส่งก็มีครับพี่น้อง
แต่ว่า
ยัง
เอาผู้ใดขับรถมาส่งมัน
นี่รอนี่เลยเขาออกแล้วเหรอ
กลับหัวข้างทาง
ไอบอดบิ๊กคือศูนย์แท้ไม่ได้ศูนย์เนี่ย
เอาเกือบ
<coughs> ไม่ได้ศูนย์นะ ศูนย์เรื่องเอียงอ่ะ ศูนย์เรื่องเอียงเนาะ ศูนย์เรื่องอะไรอ่ะ ไม่มีนะ เราจะไปศูนย์เรื่องเอียง จริงๆศูนย์เรื่องอะไรอ่ะ พี่หนุ่มวันไหนแต่ว่า <coughs> ลูกชายไปเยี่ยม อ๋อมาริโอบอก อยากให้ไปบอก <coughs> เนี่ย <coughs> หมายถึงบอสค่ะ บอดไหนวะ หมายถึงใครอ่ะ
ที่ออกเลยใช่ไหมเนี่ย
หืม
ใคร
ใช่ อันนี้คอแมงอะไรนี่ คอเต่าใช่ไหมนี่
เมื่อวาน นักร้องที่มาเป็น แขกรับเชิญ
พี่หนุ่มไปก่อนนะจ๊ะ
จ้าแล้วพบกันจ้า อีก2 วัน อาทิตย์หนึ่งพบกันที่อุดรใช่ไหมคะ โอเค <laughs>
จะไปไหน ไปไหน ไปอยู่
วันนี้ไปอุดรไหมคะพี่หนุ่ม หึ อ๋อ วันนี้งานอุดรเลื่อนนะฮะลืมบอก วันนี้งานอุดรเลื่อน พักหนึ่งวัน นะครับ
ฮะ
พักหนึ่งวันเด้อ ทุกคนพักหนึ่งวันนะครับ
ใช่
พักหนึ่งหนึ่ง พักหนึ่งวันพักหนึ่งวัน
เอา นึกว่าไปแล้ว
ไปใส่
นึกว่าไม่หนุ่มกลับแล้ว
โอ้จะเป็นไรเนาะ
เขาจะกลับกับพี่หนุ่ม
<laughs> ได้ ข้างในน่ะ มีแคปเหลือไหม
พี่หนุ่มก็เล็กเราขายดีมากหมดเลย
จ้ะ วันที่ 1เจอกัน เดี๋ยวพี่จะเอาไป
กระปุกเล็กก็คือหลายหลาย
มันสื่อไง
ต้องแย่งกันซื้อกระปุกหน่อย
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่หนุ่มเอาไปให้
แม่ไม่คนละกระปุก
<laughs> ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้